พึงทำความระลึก รู้สึกตัวทั่วพร้อม ใส่ใจสังเกต พิจารณากายใจ ใส่ใจดู กายในกายอยู่ มันมี ลมหายใจเข้าออก หายใจเข้ารู้ หายใจออกรู้ ตามรู้ ลมหายใจเข้าออก สังเกตความรู้สึก หายใจเข้าออกมีความรู้สึกอยู่ ความ รู้สึก กระเพื่อม รู้สึกตึง ตึงหย่อนไหว รู้สึกสบาย รู้สึกไม่สบาย มีการรับรู้ความรู้สึก ทั่วกาย ความรู้สึกเย็นบ้าง สบายบ้าง ความเย็นความ กระทบสัมผัส ความแข็ง ความเย็นความร้อน ความรู้สึกสบาย รู้สึกไม่สบาย <coughs> นะมันเป็นสภาวธรรม เป็นปรมัตถธรรม วิปัสสนานั้นต้องใส่ใจเข้าสู่สภาวะ มีความรู้สึก กำหนดลมหายใจเข้าออก ก็เพื่อ ผูกใจ ให้อยู่เป็นสมาธิ ก็ระลึกเข้าสู่สภาวะ ความรู้สึก ความรู้สึกต่างๆมันเป็น สัจธรรม เป็นความจริง เมื่อรู้เข้าสู่ความรู้สึก ก็ทิ้งสมมุติ หลุดจากรูปร่าง ไม่ต้องนึกเป็นรูปร่างสันฐาน ไม่ตีความหมาย รู้ความรู้สึก ทั่วๆไปในกาย และจิตใจ สติสัมปชัญญะ ความละความปล่อยความวาง ให้เป็นไปด้วยกัน ระลึก ปล่อยวาง สังเกต ระลึกด้วยสังเกตด้วยปล่อยวางด้วย เป็นไปด้วยกัน งั้นปล่อยวางก็ต้องฝึกหัด ฝึกปล่อยวาง มีคำสอนคอยเตือนใจ เริ่มปล่อยวางก็ฝึกหัดจิต จิตให้ปล่อย จิตให้เปลื้อง แล้วก็เปลื้องจิต ปล่อยวาง วางเฉย คือจิตไม่เอาอะไร ไม่ทำอะไร ให้เป็นอะไร แต่ก็รู้อยู่ รู้ก็รู้ไป สักแต่ว่ารู้ ไม่ไปจัดแจงอะไรทั้งหมด เนี่ยรู้ความรู้สึกทั่วๆกาย รู้จิตใจไป ด้วยกัน เรียกว่ารู้สึกตัวทั่วพร้อม เมื่อจะสังเกตว่ามันมีความตึงอยู่ สรีระร่างกายบางส่วนมันตึง สมองตึง นะก็เกี่ยวกับจิต จิตไปเพ่ง มันก็ตึงสมอง จิตปล่อยวาง สมองก็คลาย จิตจะเอาให้ได้ สมองก็ตึง รู้ความตึงๆด้วยความ ผ่อนตาม ไม่ฝืนไม่ ขืนใจตนเอง <coughs> จิตใจมันจะ รู้ตรงไหน จะเคลื่อนไปรู้ตรงไหนก็ผ่อนไปตรงนั้น ไม่บังคับไว้ สัมผัสความรู้สึก ความเย็น ที่กระทบกาย ความสบายที่เกิดขึ้น สบายทางกาย ก็รู้ที่ใจ ใจเฉย ใจสบาย ใจนึกคิดอยู่ นึกคิดวิตกวิจารวิจัย ปรุงแต่ง ก็ตามดูรู้เท่าทันต่อความปรุงแต่งในกระแสจิต สติสัมปชัญญะความเพียร การพิจารณา การปล่อยวาง การไม่ยินดียินร้าย เป็นไปด้วยกัน รู้ความรู้สึก ความสบาย เสียงดัง <clears throat> เสียงดังมาได้ยินเกิดขึ้น จิตใจรับรู้รู้สึก จิตตั้งมั่นหรือจิต ไม่ตั้งมั่น ที่บางครั้งจิตก็ แวบไปแวบมา ซัดสายไปในอารมณ์ต่างๆ ก็รับรู้ดู ลักษณะของจิต ที่ น้อมไปรับอารมณ์หนึ่งไปอารมณ์อีกอารมณ์หนึ่ง บางครั้งจิตก็ทรงตัวตั้งมั่น ก็รู้อยู่ กายก็รู้สึกไหวๆ มีเวทนาปรากฏ สุขบ้างทุกข์บ้าง จิตใจก็รับรู้ ใจก็รู้ใจด้วย ก็ปล่อยวางอยู่เสมอ ระลึกรู้ให้ เป็นปัจจุบัน ไม่หลงไปตามอดีตอนาคต กลับสู่คืนสู่ปัจจุบันอยู่เสมอ คือระลึกรู้เฉพาะสิ่งที่กำลังปรากฏ กำลังรู้สึกเย็น กำลังตึง กำลังไหว กำลังคิด กำลัง สบาย เหล่านี้เป็นปัจจุบัน กำลังได้ยินเสียง เมื่อได้ยินผ่านไปแล้วก็แล้วไป รู้ดูสภาวะอันใหม่ ความเย็นอันใหม่ ความแข็งอันใหม่ ความคิดอันใหม่ ความรู้สึกอันใหม่ ปรากฏสืบต่อสืบต่อกันมา รับรู้ดูอย่างปล่อยวาง จิตมันคอยจะยึด จิตคอยจะยึดอารมณ์ ด้วยความอยาก อยากจะได้ อยากจะ ให้ได้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ มันก็เลยไปยึด ไม่ปล่อยวาง ความอยาก ทำให้กลัวว่าจะไม่ได้อะไร กลัวจะไม่ทัน กลัวจะไม่เห็น กลัวจะเผลอ ก็เลยจ้อง ก็เลยยึด จิตก็ไม่ปล่อยวาง ฉะนั้นต้องกล้าที่จะปล่อย ไม่กลัวเผลอ อยู่กับความปกติ อยู่กับสภาพที่ไม่ต้องเพ่ง นิ่งๆ รู้ตื่นอยู่ภายใน จิตน้อมไป น้อมไปสู่อารมณ์อื่น อารมณ์ต่ ต่างๆ กระแสของจิตจะมีสภาพที่น้อมรู้อารมณ์ อารมณ์ก็มาปรากฏ เป็นเสียงบ้าง เป็นเย็นร้อนบ้าง ตึงบ้าง ไหวบ้าง จิตใจก็เกิดมารับรู้ รู้สึก รู้เสียง รู้ได้ยิน รู้สึกเย็น รู้สึกไหว ใจก็ตรึกนึก ก็ระลึกรู้ วางใจ เป็นปกติ หยุดใจอยู่ นิ่งๆอยู่ เฉยๆอยู่ เหมือนไม่ทำอะไร ไม่จงใจตามรู้ดูอารมณ์ ไม่จงใจจัดแจง หยุดใจอยู่ นิ่งๆ จิตก็มารู้ที่จิต จิตหยุดอยู่ นิ่งอยู่ เฉยอยู่ ปล่อยอยู่ วางอยู่ เฉยเฉยอยู่ ก็รู้อยู่ แล้วก็ไม่บังคับ ไม่บังคับใจ ไม่บังคับทุกอย่าง แม้จิตหยุดอยู่ นิ่งอยู่ รู้อยู่ที่จิต แต่มันก็มีความรับรู้ความรู้สึกทางกายได้ด้วย มันมาซ้อนปรากฏแทรกเข้ามา ความเย็น ความร้อน ความตึง ความไหว ความสบายเนี่ยมันก็ซ้อนแทรกเข้ามา แม้จะดูอยู่ที่จิตใจก็ตาม จิตรู้จิตอยู่เนี่ย แต่มันก็รู้สึกความเย็นด้วย รู้ความสบายด้วย โดยไม่ต้องไปเพ่งหา ไม่ต้องไปค้นดู รับรู้อยู่ที่จิตใจเนี่ย คอยผ่อนคลายอยู่ คอยปล่อยวางอยู่ วางก็วางอย่าง ถูกต้องเหมาะสม ไม่ใช่บังคับให้ปล่อยวาง ปล่อยวางจริงๆก็ต้องคลี่คลายจริง หยุดจิตหยุดใจไว้ นิ่งๆ เป็นปกติ หยุดใจไว้นิ่งๆ จิตก็จะว่างว่างว่าง ในความนิ่งๆ ก็พบความ เปลี่ยนแปลง ความไหว ความไหลไป ความไม่ตั้งอยู่ไม่คงที่ของกระแสจิต สภาวะที่แทรกสัมผัสเข้ามา รู้สึกทั่วกายมันเย็น รู้สึกเย็นเย็นกระทบกระทบ ก็รู้จิตไว้ สบาย เย็นบ้างสบายบ้าง ก็ปล่อยวางอยู่ จิตปล่อยวางปล่อยวาง จิตก็ผ่องใสขึ้น แช่มชื่นเบิกบาน รู้ตื่น สติสัมปชัญญะก็ระลึกสังเกตจิตใจ ใจที่มันผ่องใสมีลักษณะอย่างไรอะไร ใจที่อิ่มเอิบใจที่รู้ตื่น ก็ระลึกพิจารณาสังเกตในกระแสจิต อย่างธรรมดาธรรมดา ดูว่าจิตมันเป็นอย่างไร ผ่องใส ขุ่นมัว มี ราคะโทสะมานะทิฏฐิ หรือจิตเป็นกุศลอยู่ จิตดีจิต มี สติสมาธิปัญญา มีศรัทธา มีเมตตา มีสงสาร มีพอยินดี พิจารณาเห็นความเปลี่ยนแปลงความหมดไปสิ้นไป ของสภาวธรรมทั้งหลาย มีความเกิดขึ้นมีความเสื่อมไปดับไปเป็นธรรมดา สุดแล้วก็ไม่มีตัวตน ไม่มีเราไม่ใช่ของเรา สักแต่ว่าเป็นธรรมชาติ